สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับรายการนะครับสบายๆสไตล์ลุงเกียงนะครับกับผมลุงเกียงเช่นเดิมนะครับวันนี้จะพามาเที่ยวนะครับไร่ภูมินทร์นะ ไร่ภูมินทร์เขาหน่อนะครับอยู่ติดกับเขาหน่อเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปติดตาม กันด้านในเลยครับผมไปครับ ครับกับบรรยากาศนะครับด้านหน้านะครับก็จะเป็น ไร่ ภูมินทร์ นะครับไร่ภูมินทร์ เขาหน่อนะทางด้านหลังก็จะเป็นเขาหน่อนะครับเป็นฝั่งแบบโน้น นะครับอันนี้ก็จะเป็น จุดเช็คอินนะครับ จุดเช็คอินเอาไว้ถ่ายรูปกัน นะครับผมก็นะ บรรยากาศโดยรวมนะครับด้านในก็จะเป็น สวนสตรอเบอรี่นะครับพันธุ์หวานนะ80นะเขาว่ากันอย่างนั้นส่วนด้านนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ เป็นลานจอดรถแล้วก็ด้านหน้าเลยนะ ก็จะเป็น Coffee นะครับ Love Coffee ก็จะเป็น ทางนี้นะก็จะเป็นทางเข้ามาแล้วก็จะมาเจอนะ Coffee ก่อนนะครับ กับไร่สตรอเบอรี่นะภูมินทร์ นะครับผมกับบรรยากาศทางด้าน หน้าและลานจอดรถนะครับ ประมาณนี้ แล้วพอมา ทางฝั่งคันนี้นะครับก็จะเป็น นี่เลยรถก็เข้าเยอะมาก นะสตรอเบอรี่นะพัน 80นะครับ ก็เป็นร้าน ประมาณนี้นะครับผม นี่เลย นะครับ ประมาณนี้นะครับบรรยากาศก็จะมีตรงนี้ด้วย นะนี่ก็ ลุงเกียงก็ขับ คันนี้มา <laughs> นะครับ กับไร่ภูมินทร์เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันด้านใน นะครับอันนี้ไร่ภูมินทร์เขาหน่อนะครับกับบรรยากาศอันแบบ นะ ไม่ร้อนมากแล้วก็ไม่ อะไรมากแดดอ่อนๆนะเดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันที่เขาหน่อด้วย กับบรรยากาศ นะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าก็จะเป็นนะขายของเกี่ยวกับ สตรอเบอรี่ นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูด้านในครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างครับติดตามครับผม นะครับสำหรับด้านหน้านะครับก็จะเป็นทางเข้านะครับเขาหน่อเขาแก้วนะแต่ข้างในก็จะเป็น นั่นแต่เขาเขียนว่าเขาหน่อเขาแก้วเพราะด้านหลังจะเป็น background ของเขาหน่อเขาแก้วแล้วก็จะมีสถานที่นะครับถ่ายรูปกัน นะครับเดี๋ยวเรา เดินชมกันด้านในเลยนะครับนี่เราก็มาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยรถเยอะนะครับ ด้านหน้าจะเป็นลานจอดรถ ติดถนนสายเอเชียเลยนะวิ่งมาเลยท่านที่จะมาเขาหน่อก็ถ้าท่านมาจากทาง นครสวรรค์มากำแพงอะอยู่ทางด้านขวามือนะไปยูเทิร์นกลับมาตรงยูเทิร์นพอดีเลยนะเข้ามาอันนี้คือบรรยากาศในไร่นะนี่ นะครับสวยงามนี่คือไร่สตรอเบอรี่นะครับ นี่คือต้นสตรอเบอรี่ นะ ลูกสตรอเบอรี่ไม่รู้ว่าเก็บไปยังออกดอกออกผล สวยงามครับสวยงามจริงนะ ทางด้านนู้นก็จะเป็นที่ถ่ายรูปเด้อ มีไร่สตรอเบอรี่นะฮะบรรยากาศก็สวยงามเลย นะมีชายเขา ทิวทัศน์ชายเขาของเขาหน่อเขาแก้วของเรานี่เอง นะครับ ลุงเกียงก็เดินทางมา กันนะครับเป็นไร่เล็กๆนะครับยังไม่ ใหญ่ สักเท่าไหร่นะครับแต่ก็บรรยากาศอบอุ่นดีครับผมนี่เป็นไง มีสถานที่ให้ท่านได้ดูเลยถ่ายรูปกันนะครับ มีกระเช้าให้ขึ้นไปทำไม <laughs> โอ้ฮาฮาดีครับนะประมาณนี้นะครับ บรรยากาศสวยงาม นะครับ นี่มีที่ถ่ายรูปให้ท่านได้ถ่ายนะมีซุ้มให้ท่านได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจเห็นไหม สวยงามครับผม ก็นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกันเยอะนะครับ สถานที่ก็เยอะแยะเลยให้ท่านได้ ถ่ายรูปเลยนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นสะพานให้ท่านได้ไปถ่ายรูปกันนะครับท่านผู้ชมทั้งหลายแหละ กับบรรยากาศ นี่มีลูก นั่นท่านได้ขึ้นไปนะครับ กับบรรยากาศ เอาไว้ให้ท่านได้ถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปเช็คอินกันนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ อยู่กันกับนี่ครับไร่ภูมินทร์ นะครับนครสวรรค์ ก็เป็นที่ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปกันก็มาถ่ายกันได้เลย นะครับนี่กับบรรยากาศ นะเห็นว่าจะต่อไปตรงนู้นด้วยนะครับ นะเป็นไร่เพิ่งเริ่มทำแต่ก็ บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวต่อไปจะพึบพับเลยนะครับประมาณนี้นี่เลย จะพึบพับเลยนะครับเพราะเขาเตรียมการมาหมดแล้ว นะครับ กับสวนสตรอเบอรี่นะครับ นี่ไร่สตรอเบอรี่ ครับ บรรยากาศสวยงามครับร่มรื่นดี นะครับประมาณนี้นักท่องเที่ยวก็มาดูกัน มาดูไร่กันนะครับ สดชื่นดีครับผม บรรยากาศดีนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านนู้นนะครับว่า ให้เขา ถ่ายรูปกันนะครับฝั่งนู้น ก็ตอนนี้ก็มาดูอีกหนึ่งมุมนะครับของ การถ่ายรูปนะก็จะเป็นนะครับ เป็นดอกไม้นะเป็นทุ่งเป็นอะไรแล้วจะมีฟางมีอะไรนะครับเอาไว้ท่านถ่ายรูปกัน ประมาณนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับมาเที่ยวกันได้เลยที่ไร่ภูมินทร์นะครับจากของจังหวัดนครสวรรค์นะติดกับ เขาหน่อนะเขาแก้วเลยบรรยากาศจะเป็นแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็เป็นสถานที่ให้ท่านได้ถ่ายรูปกัน นะครับผมก็มีหลายๆที่หลายทางเลยนะครับ ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ มากันเลยกับบรรยากาศ ดีๆบรรยากาศร่มรื่น นะครับ ก็แนะนำให้มาช่วงบ่ายๆนะบ่ายๆหรือเช้าๆครับ สักบ่ายสามบ่ายสี่ก็ เป็นบรรยากาศที่แดดไม่แรงมากนะครับแดดไม่แรงมากแล้วพอตกเย็นเราก็ไปดูค้างคาวบิน นะค้างคาวออกจากเขาหน่อเขาแก้วกันได้เลยนะครับที่นี่เลยนะครับผม ขอเรียนเชิญครับผมที่ไร่ภูมินทร์นะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับใกล้กับ เขาหน่อเขาแก้วครับผม สำหรับทางด้านนะร้านค้านะครับด้านหน้าก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะ พันหวาน80ก็จะเป็นการ เอาสตรอเบอรี่นะครับมาขายกันแล้วก็จะเป็น ค่าบริการอะไรบริการเช่าคันละ10 บาทนะครับเอาไว้ถ่าย รูปกันนะครับก็มีหลายหลายลายหลายทรง ท่านก็เอาไปถ่ายรูปกันได้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีนะ เมล็ดพันธุ์ มีขายมีอะไรแล้วก็จะมีนะครับ ข้าวของเครื่องใช้นะฮะเกี่ยวกับเสื้อผ้าแล้วก็สตรอเบอรี่นะครับ นี่ เสื้อผ้าชาวดอยชาวเขานะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็จะมีนะครับน้ำผลไม้นะที่เป็นจากสตรอเบอรี่ นะครับก็จะมีหลากหลายให้ท่าน ได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับท่านที่มาเที่ยวกันแล้วก็อย่าลืมนะครับมา เลือกมาชมกันนะครับไม่ว่าจะเป็น น้ำผลไม้นะครับแล้วก็เป็นพวก นะลูกอมนะประมาณนี้นะครับผม นี่นะ หญ้าหวานก็มีสตรอเบอรี่ก็มีนะครับไร่สตรอเบอรี่นะประมาณนี้ ครับด้านหลังก็จะเป็น เป็นไวน์เป็นประมาณนี้นะครับ ไวน์สตรอเบอรี่ไวน์อะไรทุกอย่างครับเป็นไวน์ผลไม้ท่านก็มาเลือกซื้อเลือกชมกันได้ นะครับผมอย่างที่ ลุงเกียงมาถ่ายทำรายการนี่แหละ ก็มาเลือกซื้อกัน มันจะเป็นรายการนี่ครับแค่ตู้ก็มี นะ3 ขวด 100นะครับ ประมาณนี้ได้เลยนะครับ แบบแช่เย็นก็มี นะครับผม ประมาณนี้ สตรอเบอรี่นะครับ แต่ลุงเกียงมาตอนก็จะเย็นๆแล้วล่ะ ถ้าจะหาซื้อจับจองก็คงจะต้องเป็นประมาณ ช่วงเช้าๆนะครับเข้ามาดูกันได้นะครับผม แหมมีการ รับคนละครึ่งด้วย แน่นอน นะครับ นี่เลยจะเป็นไวน์ ไวน์สตรอเบอรี่นะ แน่นอนน้ำผลไม้ไวน์สตรอเบอรี่นี่ เอาซะอยากกึบเลยนะครับ อยู่ติดถนนสายเอเชียนะครับ ติดกับเขาหน่อแวะมาก็มาชมมาเลือกมาซื้อมาหากันได้เลยนะครับ ที่ไร่ภูมินทร์นะ เขาหน่อนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นต้นสตรอเบอรี่นะเป็นต้นแบบ นะครับ ประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้นะครับ ลุงเกียงลืมถ่ายด้านในมา ก็เลยมาถ่ายด้านนอกแทนนะครับ เป็นอย่างนี้เลยสตรอเบอรี่นะครับ ก็มีต้นมีอะไรให้ท่านได้ ซื้อหากันนะครับ ประมาณนี้ ก็มาเที่ยวมา ชมกันครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับมาซื้อ ของซื้อผลิตภัณฑ์กันได้ครับ ที่ไร่ภูมินทร์นะครับ ประมาณนี้นะครับผมลานจอดรถกว้างขวางอยู่นะครับ ก็ขอเรียนเชิญครับผม ยังไงก็อย่าลืมนะครับมาเที่ยวกันนะครับที่ ไร่ภูมินทร์นะครับ เขาหน่อ นะครับ ติดกับถนนสายเอเชียเลย นะครับผมอยู่นี่เลยยูเทิร์นปุ๊บถ้าท่านวิ่งมาจากทางนครสวรรค์หรือทางกรุงเทพนะวิ่งมากำแพงนะคุณมาเลี้ยวเลยเลี้ยวยูเทิร์นก็จะถึงเลย ถ้าท่านมาจากกำแพงก็ อยู่ซ้ายมือเลยทางเส้นด้านนู้นนะครับผมก็อย่าลืมนะครับ กับผมนะครับลุงเกียงนะครับกับรายการสบายๆสไตล์ลุงเกียงครับวันนี้ขอลารายการไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมกับนี่เลยนะครับไร่ภูมินทร์นะครับ เขาหน่อนะครับผมเขาหน่อเขาแก้วนะติดกันเลยนะครับพอเราเที่ยวจากนี้เสร็จปุ๊บเราก็เดินทางไปที่ เขาหน่อได้อีกเช่นกันเพราะห่างกันแค่ กิโลเดียวนะครับไม่เท่าไหร่ก็ถึงแล้วเข้าไปเที่ยวกันนะผมก็เรียนเชิญนะครับมาเที่ยวกันนะครับผมสำหรับวันนี้ลุงเกียงขอ ลาไปก่อนนะครับ ติดตามได้ใน EP หน้านะครับผมคลิปหน้าว่าลุงเกียงจะไปเที่ยวที่ไหน หรือผ่านไปตรงไหนจะ ถ่ายวิดีโอ ทำวิดีโอมาให้ดูนะครับผม กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับลุงเกียงด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Baby, I want you to know.